การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของชาวราศีธนูครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูนะครับว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นหากคุณไม่มั่นใจหรือว่าไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีหรือเกิดในลัคนาใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเกิดในราศีหรือเกิดในลัคนาใดคุณจะได้เลือกรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตาได้ตรงกับราศีหรือลัคนาที่คุณเกิดครับก่อนที่จะเริ่มทำนายดวงชะตากันก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ การงานของชาวราศีธนูครับเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ต้องบอกว่าการงานของชาวราศีธนูกำลังจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานนะครับไพ่เดอะแฮงแมนเนี่ยจะพูดถึงสถานการณ์การงานของชาวราศีธนูหรือว่าดวงชะตาการงานของชาวราศีธนูนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับบางคนจะเจอกับปัญหาอุปสรรคในเรื่องงานบางคนจะเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องคนบางคนจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่จะเกิดขึ้นบางคนต้องออกจากงานบางคนมีเกณฑ์จะต้องตกงานนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ครับต้องบอกว่าชาวราศีธนูจะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาสถานการณ์วิกฤตในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับแต่สถานการณ์เหล่านี้ก็จะอยู่กับชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับหลังจากนั้นชาวราศีธนูจะค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆจะนำพามาซึ่งสิ่งที่ดีกว่าโอกาสที่ดีกว่าที่รอคอยคุณอยู่นะครับไพ่สามคทาเนี่ยจะพูดถึงการที่ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะพบกับข่าวดีที่รอคอยนะครับพบกับความสำเร็จที่รอคอยการได้รับการช่วยเหลือการได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆบางคนมีเกณฑ์ที่จะพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อเสนอที่ดีบางอย่างโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ต้องบอกว่าการพูดคุยประชุมงานนะครับ การพบปะเจรจากับผู้คนโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอำนาจหรือมีสถานภาพสูงกว่า จะนำพามาซึ่งโอกาสที่ดีในเรื่องงานให้กับชาวราศีธนูครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้เรียกได้ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงนะครับ ขอให้ชาวราศีธนูนั้นอย่าท้อใจ อย่ายอมแพ้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆง่ายๆ ขอให้เปลี่ยนวิกฤตกลายเป็นโอกาส แล้วคุณจะพบผ่านความสำเร็จที่คุณรอคอยครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างครับ ว่าในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 ครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูนะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์จะพูดถึงการเงินของชาวราศีธนูครับว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะครับจะหมดเงินไปกับหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องที่จำเป็นและบางเรื่องก็ดูเหมือนจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่และอย่างหลังเนี่ยดูจะมากกว่าด้วยนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ครับชาวราศีธนูแม้ว่าจะมีรายได้เข้ามามากนะครับไพ่อัศวินแห่งถ้วยจะพูดถึงการที่ชาวราศีธนูรู้ว่าจะหาเงินอย่างไรโอกาสทางการเงินของตัวคุณเองนั้นอยู่ที่ใดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีความฉลาดในเรื่องเงินเงินทองทองหาเงินเก่งนะครับมองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ชาวราศีธนูในมุมดีก็ต้องบอกว่าเก่งในเรื่องเงินนะครับแต่ในขณะเดียวกันไม่ค่อยเก่งเก็บเงินสักเท่าไหร่ครับนั่นหมายความว่าเมื่อมีรายได้เข้ามาแล้วชาวราศีธนูนั้นมักจะใช้หมดไม่มีเหลือเก็บนะครับไพ่ราชาแห่งดาบครับเราจะพูดถึงการที่ดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูนั้นเรียกได้ว่าหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บนะครับหาได้มากก็ใช้มากหาได้น้อยก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บครับเรียกได้ว่าดวงเงินรั่วก็ว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ระวังในเรื่องของการเก็บเงินไม่อยู่ครับมีเท่าไหร่ก็อดใจไม่ไหวต้องใช้ ไปหมดหรือว่าไม่อย่างนั้นก็มีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายไปกับเรื่องบางเรื่องจนไม่มีเหลือเก็บนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่โดดเด่นเอาซะเลยนะครับใครที่คิดจะเสี่ยงโชคไม่แนะนำนะครับแต่หากคุณอดใจไม่ไหวคิดจะเสี่ยงโชคก็ขอให้อย่าเดือดร้อนตัวเองหรือว่าอย่าเดือดร้อนผู้อื่นก็เป็นใช้ได้ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีธนูผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือดวงชะตาความรักครับมาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูครับพฤศจิกายน 2563 นี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะครับถ้าเป็นคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดีครับมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขมากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะยกระดับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้นะครับไพ่หนึ่งถ้วยครับจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งครับไพ่หนึ่งคทาก็เช่นเดียวกันนะครับพูดถึงการยกระดับความสัมพันธ์ที่ดีของคนที่คบหาดูใจกันอยู่ครับสำหรับคนที่ครองคู่กันอยู่แล้วต้องบอกว่าครอบครัวมีความสุขดีนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ดีและก็มีความสุขไม่มีสิ่งใดที่ต้องกังวลใจมากนักนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ถ้าถามเรื่องของคนโสดก็ต้องบอกว่าคนโสดเองมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับและในครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่เรียกได้ว่าคุณพอใจก็ว่าได้นะครับบางคนมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคนที่มีอายุมากกว่าหรือคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นกันนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูในสถานะต่างๆนั้นเต็มไปด้วยความสุขก็ว่าได้ครับเอาละครับดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและการงานนะครับขอให้คำทำนายในวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งเครื่องเตือนใจนะครับและจงจำไว้เสมอว่าคำทำนายเปรียบเสมือนแผนที่นำทางครับแต่คนที่จะเลือกเส้นทางก็คือตัวของคุณเองนะครับจงเลือกในแบบที่คุณเป็นครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีธนูทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ